อานิสงส์การแผ่เมตตาอโหสิกรรม มันมีอานิสงส์เหมือนเราได้สร้างโบสถ์หนึ่งหลัง เหมือนได้สร้างโบสถ์หนึ่งหลัง แค่เหมือนได้สร้างโบสถ์เข้าใจไหมจ๊ะ โยมต้องรู้ว่าโบสถ์วิหารใช้เวลาสร้างเท่าไหร่ ใช้อิฐเบี้ยสร้างเท่าไหร่ แต่การที่เราเจริญเมตตาจิต อโหสิกรรม ให้อภัยทาน มีอานิสงส์เท่ากับได้สร้างโบสถ์หนึ่งหลังแสดงว่าเป็นทานที่สูงอยู่พอสมควร เข้าใจไหมจ๊ะ แสดงว่ามันมีอานิสงส์มหาศาลนั่นเอง ถ้าอานิสงส์แบบนี้ ถ้าเราแผ่เมตตาจิตให้กับสัตว์ทั้งหลาย ให้กับเจ้ากรรมนายเวร คู่อาฆาตพยาบาท ริษยาทั้งหลาย ไม่ว่าจะอยู่ในภพภูมิใด คำว่าภพภูมิใด หมายถึงว่าเขาจะอยู่ในภพภูมิเปรตวิสัยก็ดีสัตว์นรกก็ดี จะเป็นภพภูมิไหนก็ดี เป็นโอปาติกะก็ดี ครึ่งผีครึ่งคนก็ดีเหล่านี้ ถ้าเขาอยู่ในวิถีโคจร แห่งกรรมบุญวาสนาที่เราตั้งจิตออกไปแล้ว พวกนี้จะมีสื่อถึงกันได้ เข้าใจไหมจ๊ะ เหมือนเราไปเจอหน้าใคร เห็นหน้าใครที่ไม่เคยเห็นหน้ามาเลย พอเจอหน้าทีเดียวก็รู้สึกไม่ชอบถามว่าโยมไม่เคยเห็นหน้ากันมาก่อนหรือเปล่าจ๊ะ เปล่าเลย โยมเคยสร้างเวรสร้างกรรม พยาบาทกันมา แล้วพอมันเห็นปุ๊บ มันเลยรู้สึกไม่ชอบเลย พออีกอย่างหนึ่ง พอเจอหน้าปุ๊บ โอ้ รู้สึกชอบ รู้สึกประภัสสร มีความพอใจ รู้สึกพอใจกัน เกิดปฏิพัทธ์ขึ้นมา ถามว่าโยมไม่เคยเจอกันหรือเปล่าหรือเจอกันครั้งนั้นครั้งเดียว ก็เปล่าเลย โยมเคยเจอกันมาแล้ว ดังนั้นเขาถึงได้บอกว่าการแผ่เมตตาจิต การอโหสิกรรมเหล่านี้มีอานิสงส์มาก ถ้าเรารู้สึกว่ามีความกลัวหดหู่ใจ แสดงว่าสิ่งเหล่านี้หรือภัยมันกำลังจะมาหาเราเข้าใจไหมจ๊ะ ดวงวิญญาณทั้งหลาย ถ้ามันอยู่ใกล้ตัวเรามากเกินไปมันจะนำแต่สิ่งไม่ดีเข้ามา เข้าใจไหมจ๊ะ หรือเรียกว่ามนต์ดำอย่างหนึ่ง ดังนั้นเราจะสลัดออกไปได้อย่างไร ก็คือที่หลุมหลบภัยของเราคืออะไร กำหนดลมหายใจ ระลึกถึงพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ พระรัตนตรัย พุทธัง ธัมมัง สังฆัง สรณัง คัจฉามิ อธิษฐานจิต แผ่เมตตาออกไป ด้วยอำนาจแห่งพระรัตนตรัยขอแสงสว่างอำนาจพระบารมีพระรัตนตรัยทั้ง แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ได้โปรดอนุเคราะห์เกื้อกูลปกปักรักษาอภิบาลให้ข้าพเจ้าและบุญกุศลนี้จงสำเร็จประโยชน์กับดวงวิญญาณทั้งหลายที่เคยอาฆาตพยาบาทมาดร้ายกันมาไม่ว่าจะอยู่ภพใดภูมิใดก็ตามจงมาโมทนาอโหสิกรรมให้ข้าพเจ้าช่วยเปิดทางแสงสว่าง อย่างนี้จิตในขณะที่โยมกำหนดลงไปเมื่อเราถอนออกจากสิ่งที่เราตั้งจิตไปอธิษฐานไป เขาก็ไปจากเราเข้าใจไหมจ๊ะ ดังนั้นแล้วจำไว้ว่าเมื่อขณะใดจิตเรานั้นมีความกลัวขึ้นมามีความหดหู่ขึ้นมาแล้วไม่เชื่อมั่นในสิ่งที่ทำขอให้โยมตั้งสัจจะตั้งอธิษฐานใหม่ อธิษฐานอะไร อธิษฐานบุญให้เขามาโมทนาแสดงว่าบุญที่เราทำยังไม่มีใครมาโมทนา เมื่อไม่มีใครมาโมทนาเมื่อโยมไม่มีบริวารโยมรู้สึกเหนื่อยล้าท้อแท้หดหู่แล้วก็ไม่ค่อยเชื่อมั่นแล้วตอนนี้พอไม่เชื่อมั่นพอมีคนมาพูดเออจริงของมันว่ะเห็นไหมจ๊ะพวกคนเหล่านี้มักไม่มีหลักมักจะขาดปัญญาพลาดโอกาสได้เจอของดีพวกนี้เข้าใจไหมจ๊ะดังนั้นขอให้โยมอธิษฐานบุญบ่อยๆให้เขามาโมทนากับเรา พอเขามาโมทนากับเราไม่ว่าเราจะทำอะไรสวดมนต์ก็ให้เขามาโมทนากับเราภาวนาจิตแผ่เมตตาก็ให้เขามาโมทนากับเราทำอะไรในสิ่งที่ดีในความคิดที่ดีแค่ความคิดที่โยมจะทำช่วยเหลือใครเมตตาใครอนุเคราะห์เกื้อกูลใครก็ดีเหล่านี้หรือเราตั้งใจจะเป็นคนดีถือศีลภาวนาอะไรก็ตามให้เทพยดาเจ้าทั้งหลายทั่วทุกนภาอากาศที่เราอยู่นั่งอยู่ที่ใดมีเทพยดาศักดิ์สิทธิ์ทั้งนั้นมีดวงจิตวิญญาณไม่มีที่ว่างเว้นเลยแม้ขณะช่องว่างของอากาศเข้าใจไหมจ๊ะล้วนแล้วเราอธิษฐานให้มาโมทนากับเราได้ทั้งนั้น เพราะอะไรเพราะเขามาเป็นบริวารบุญที่เราทำจะมีกำลังเข้าใจไหมจ๊ะ บอกพระแม่ธรณีให้เขารับรู้มาเป็นพยานรับรองในบุญของข้าพเจ้าที่ได้กระทำในวันนี้ขอให้เทพยดาเจ้าทั้งหลายเมื่อรับรู้แล้วได้รู้เห็นแล้วในความสัตย์ของข้าพเจ้าก็ขอให้มาโมทนาอนุเคราะห์เกื้อกูลช่วยปกปักรักษาอุดหนุนค้ำชูให้ข้าพเจ้าจะทำการสิ่งใด ขอให้บุญกุศลบารมีนี้ไปสำเร็จประโยชน์ถึงดวงจิตของผู้ที่มีบุญวาสนามาร่วมบุญวาสนากับข้าพเจ้าให้ตั้งจิตอธิษฐานไปเหล่านี้ เมื่อถึงเวลาเขาจะมาเข้าใจไหมจ๊ะไม่ว่าจะเป็นโชคลาภก็ดีให้เราตั้งจิตอธิษฐานไป ขอบุญกุศลทั้งหลายที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้วในขณะนี้ก็ดีหรือที่ข้าพเจ้าได้ทำมาแล้วก็ดีขอเบิกบุญกุศลนี้เป็นทรัพย์เป็นโชคเป็นวาสนาอย่างนี้มันอยู่ที่เราแปรสินทรัพย์เป็นอริยทรัพย์แปรอริยทรัพย์เป็นโชคเป็นลาภได้ทั้งหมดเพราะสิ่งที่ฉันกล่าวมานี้มันล้วนแล้วแต่เป็นทุกขังอนิจจังอนัตตาเป็นของสมมุติบัญญัติเราสามารถบัญญัติขึ้นมาได้ทั้งนั้นอยู่ที่อำนาจจิตของเราทั้งนั้นเขาเรียกว่าสำเร็จด้วยใจดวงเดียวแต่ใจดวงนั้นต้องตั้งมั่นเป็นหนึ่งเข้าถึงพระรัตนตรัยแล้วเราถึงจะเปิดสามโลกได้เข้าใจไหมจ๊ะ บทอธิษฐานขออโหสิกรรม กายกรรมังวจีกัมมัง มโนกัมมัง สันจิตจะกัมมังอสันจิจะกัมมัง ขะมันตุเม อโหสิกัมมังภะวะตุเม กรรมใดๆไม่ว่าเป็นกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมที่ข้าพเจ้าได้ทำล่วงเกินแก่ผู้ใด ทั้งโดยตั้งใจก็ดีไม่ได้ตั้งใจก็ดีในภพชาติใดก็ตามขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายจงโปรดยกโทษให้เป็นอโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้าอย่าได้จองเวรจองกรรมต่อกันอีกเลยแม้แต่กรรมใดที่ใครๆทำแก่ข้าพเจ้าก็ตามข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทั้งสิ้นยกถวายพระพุทธเจ้าเป็นอภัยทานขอจงดลใจให้เขาเหล่านั้นกลับมีเมตตาจิตคิดเป็นมิตรกับข้าพเจ้าเพื่อจะได้ไม่มีเวรกรรมต่อกันตลอดไป ด้วยอานิสงส์แห่งอภัยทานนี้ขอให้ข้าพเจ้าพร้อมทั้งครอบครัวตลอดจนวงศาคณาญาติผู้มีอุปการะคุณของข้าพเจ้าพ้นจากความทุกข์ยากลำบากเข็ญใจ ความทุกข์อย่าได้ใกล้ความไข้อย่าได้มี ขอได้มีความสุขสวัสดีมีชัยเสนียดจันไรและอุปัทวันตรายทั้งหลายจงเสื่อมสิ้นหายไป นึกคิดปรารถนาสิ่งใดที่เป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรมแล้วขอให้สิ่งนั้นจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จเทอญ คำอธิษฐานอโหสิกรรม ข้าพเจ้า ชื่อ ขออโหสิกรรม กรรมใดที่ทำแก่ผู้ใดในชาติใดๆก็ตาม ขอให้เจ้ากรรมนายเวรจงอโหสิกรรมให้กับข้าพเจ้า อย่าได้จองเวรจองกรรมต่อไปเลย แม้แต่กรรมที่ใครๆได้ทำกับข้าพเจ้าก็ตาม ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทั้งสิ้น และขอยกถวายพระพุทธเจ้าเป็นอภัยทาน เพื่อจะได้ไม่มีเวรกรรมต่อไป ด้วยอานิสงส์แห่งอภัยทานนี้ ขอให้ข้าพเจ้าและครอบครัวบุตรหลาน ตลอดจนวงศาคณาญาติ และผู้มีอุปการะคุณของข้าพเจ้า จงมีความสุข ความเจริญ ปฏิบัติแต่สิ่งที่ดี และสิ่งที่ชอบด้วยเทอญ